คลื่นเดลต้าเนี่ยคือคลื่นที่เราหลับลึก นะเรานอนหลับ ไม่ฝันนะครับ คลื่นเดลต้าเนี่ยเป็นคลื่นที่เรา หลับแล้ว นะ เราหลับเนี่ยนะครับ จิตใต้สำนึกยังทำงานอยู่ นะจิตสำนึกหลับไปแล้ว แต่จิตใต้สำนึกยังทำงานอยู่จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลา จะเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้เหมือนกับเป็นตะกอนน่ะที่เรารับรู้มาในสิ่งที่เรา ได้เขาเรียกว่าได้ยินได้ฟังมาในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะเก็บลงไปในจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรต่างๆนะครับเนี่ย คลื่นเดลต้านี่จะเป็นเขาเรียกว่า จะเก็บไปเรียกว่าเก็บเป็น ตะกอน นะครับ ของความเชื่อเรานะมันจะอยู่